มาแล้
ว้า
วของขวัญที่รอคอย
ว เดี๋ยวพี่แอมพี่เอิมบอกว่าหนูใส่ชุดเซโดโกะอย่างหนูสวยใช่ไหม
เป็นแบบถุงเท้ายาวๆแม่
โอ้โห นี่ชุดอะไร ก็สวย ที่รอคอยมาแล้ว มาแล้ว
เย้ ว้าว แต่ว่ามันมีโบไหม มีโบ แต่ว่ามีโบของของตรงนี้ไหมอ่ะ
มาแล้
ว้า
วของขวัญที่รอคอย
ว
มาแล้ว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 โอ้โห เดี๋ยวดูดิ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 โอ้โห
ขอแกะ แกะเลยนะ
เอามาให้แม่ให้แม่แกะให้ให้แม่แกะให้เร็ว มาช้าแต่มานะ มาลงนี้
ว่าขนม ไม่เผ็ดต้อง ต้อง
โอ้ เยอะแยะเลย
อ่ะนี่ไหมค่ะ
ทำไมไม่ข้าเป็นอย่างเงี้ย
ว้าวมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างไหนดูชิ้นแรกนี่มีอะไร
ไม่ค่ะ
ชิ้นแรกมีอะไร
ไม่ค่ะมันต้อง
ชิ้นแรกมีอะไรเนี่ย
เสื้อ มีเสื้อ
ว้าวมีเสื้อด้วยแล้วอันนี้อะไร
นี่เป็นเสื้อชั้นใน ก็
อันนี้อะไร
ไอ้เสื้อฉันงอ
เนสโกมันมีหลายชั้น
เสื้อคลุม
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 อันนี้อะไรอ่ะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรบ้างเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
มีสนับขา
มีสนับขา
อ๋อสนับขาใช่ใช่ใช่
มีโบ
มีโบด้วย
อืม
แล้วแต่งยังไงเนี่ย
มีอะไรอีกเนี่ยมีอะไรอีกเนี่ย
เสื้อคลุมอันนี้เสื้อคลุม
โอ้มีอะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อย่าอย่า
อันนี้โบกิฟลูกกิฟ
กิฟ สนับขากลายเป็นสนับมือ
สมใจแล้วสมใจแล้ว
อยาก
หลังจากที่รอมานานมาช้ากว่าวันเกิดหลายวันเลย
อยาก อยากเอาละ อยากใส่แล้ว
อะไรนะ
อยากใส่แล้ว
อยากใส่แล้วรอก่อนนะคะไหนแม่ไผ่คาบไปไหน แม่ไผ่คาบที่รอคอย
นี่ค่ะ
นี่ไง
นี่ ไง และนี้อ่ะ
อันนี้ที่ผูก
อันนี้สายรัดไงสายรัดใช่ไหม
มันจะมีสายรัดอยู่
อื
แต่มันไม่ใช่
มจะแต่งได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปลองชุดกันเลยโอเคไหม
โอเค
Okay.
เบลอ ขอใส่ตามคนอ้วน
ว้า ว
ไม่
เอามาเอามาเอามา
มาเลยเร็ว มาดูดิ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 
ต่อไป เสื้อชั้น
ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้นเร็วๆ
เสื้อชั้นสำหรับคนอ้วน
ต้องใส่นั้นก่อน
หืม
มันต้องใส่นั้นก่อนสิ
ที่จริงถ้าเขาสวยไว้ผมถ้าที่จริงถ้าเขาสวยผมยาว
ใส่อันไหนครับใส่ไหนก่อน ใส่ไหนก่อนครับ
หันหลัง
ยกแขนขึ้นค่ะ
หันหลัง
เขาสวยถ้าเขาสวยไว้ผมยาวมันก็คล้ายอยู่นะแต่มันจะ
โอ้ ของขวัญวันเกิดที่รอคอยชิ้นสำคัญ ชิ้นสำคัญอันนี้มันชุดอะไรคะเนี่ย
ชิซิดุโกะ
ชุดอะไรนะ
ชิซิดุโกะ
เหรอเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วต้องร้องเพลงให้ป๊าฟังด้วยนะ ร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังด้วย
ต่อไป
มานี่มานี่
ว้าว
พี่ปั้นสรุปต้องผมจะไปไปถึงข้างล่างสุด หรือเปล่า
แล้ววันนั้นมันผิดตัวออนนะเว้ย
ว้าว
ต้องมีถุงเท้า
มีก็ได้ลองดูก่อนลูกลองลองดูก่อน ลองดูสิ
เช็ค
ว้าว อื้อหื
อยากใส่เต็มยศใช่ไหมคะ
อ
ชุดเสร็จก็
เนสโกะเหรอเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอ็มพี
ที่จริงมันมี่ถุงเท้าเป็นแบบถุงเท้ายาว
เดี๋ยวพี่เอ็มพี่เอิมบอกว่าหนูใส่ชุดเซโดโกะอย่างหนูสวยใช่ไหม
ใช่
อย่างพี่เอ็มพี่เอ็มบอกว่าหนูใส่ชุดเซโดโกะหนูจะสวยอ่ะ
อ่ามีน้องสาวสวยแล้วมั้ง
เนี่ย สลับข้างไปเนี่ยสงสัยจะสลับข้างเอาใหม่เอาใหม่
นี่จริงมันต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะ ต่อไปก็
โอ้
คลิป อ่ะ
ปล่อยผมยาวไปเลย มันเหมือนเลย
ไหนคลิปอยู่ไหนมันมีคลิปด้วยไม่ใช่เหรอ
เอาวีมาวีมา วีมา อ่ะฝั่งนี้โอเคโอเคฝั่งนี้
ติดฝั่งไหนคะกิ๊บ ฝั่งนี้เหรอโอ้โหเนซึโกะแก้มป่องจังเลย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จัดการให้
ตรงนี้นะ ว้าวอ๋อเจ็บ แม่อย่าดึงหัวหนู หนูเจ็บนะ
เดี๋ยว เจ็บสิคะ อยากสวยก็ต้องทนเจ็บค่ะ
โอเค
อยากสวยก็ต้องแต่ง
โอเค
ไก่งามเพราะผมคนงามเพราะ
ต่อไปอันนี้
อันนี้คืออะไร
เนี่ยยังงงว่าอันนี้คืออะไร
หืม
ไม่ใช่แล้ว
มีไว้ผูกตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ว้าว
เอามือห้อยห้อยเฉยๆห้อยเฉยๆมือมือห้อยลงเออ
ว้า ว โอ้โห นี่ชุดอะไรเนี่ยเนซึโกะ เนซึโกะครับคาบอะไรนะคาบไข่ด้วยเหรอ สุดยอดเลยสมใจอยากยัง สมใจอยากหรือยัง ไหนทำท่าเนซึโกะทำไง
ปล่อยไม่ต้องข้ามนะ เดี๋ยวติดโควิด
เตะท่าโชว์หน่อย
เอาห้อยไว้เฉยๆถ้าเตียนจบ
เตะท่าหน่อย โพสท่าหน่อยเนซึโกะ โอ้โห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 เต้นอะไรเนี่ย อ่าเอาร้องเพลงหน่อยร้องเอา
เอาเอานั่นออกลูก
เอาไม่พายออกร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงเนซึโกะหน่อย
ดาเดดู เพลงอะไรอ่ะ ของซิโดโกะอ่ะ
เอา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 ร้องเพลงเนซึโกะหน่อยร้องเพลงหน่อย
จะไม่ได้
เอาไม้พายออกสิ
ดาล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 า
นี
ลา
เพลงเนซึโกะเพลงดาบพิฆาตอสูรน่ะ
ดาเดดูอาซียาคู โนมาชิตา เลโลเลโลนิซูใช่ไหม นิซูใช่ไหม นานาโกเดเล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 
โอ้โห จบแล้วเหรอครับจบหรือยัง
จบแล้ว
อืมโอเค ว้าว โอเคหรือยัง
กดไลค์ กดแชร์จะใครให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อยากเอาออกแล้วมันแน่น